พี่น้อง มื้อนี้สิมากินแจ่วฮ้อนจ้า นี่น้ำแจ่วของเฮาเด้อจ้า พัชชาทำเองจ้า แจ่วฮ้อนจ้า เป็นหมูเด้อจ้า บ่แม่นเนื้องัวเด้อจ้า ปกติเขาเจ้ากินแจ่วฮ้อนจะใช้เนื้องัวเนาะ แต่พัชชาใช้เป็นหมูเด้อจ้า ผู้ข้าบ่กินเนื้อนะพี่น้องจ๋า ผักบุ้งงามๆ น้ำซุปใส่กระทะนี่เด้อจ้า กระทะไฟฟ้าเสียพี่น้องจ๋า อยู่ดีก็มาตาย มื้อกินหมูกระทะ มื้อกินหมูกระทะ เพราะว่ามื้อกินแจ่วฮ้อนเด้อจ้า นี่บ่แม่นหมูกระทะเด้อจ้า แจ่วฮ้อนจ้า มากินนำกันพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปาย มากินแจ่วฮ้อนนำกันเด้อจ้า เป็นเจ็บคงเจ็บคอคือสิบ่สำบายพี่น้องจ๋า ก็เลยอยากกินหยังฮ้อนๆ นะจ้า แจ่วฮ้อนใส่หม้อกระทะแนวนี้ละ มื้อนี้กระทะไฟฟ้ากะเสียพี่น้องจ๋า บริการเจ้าของเลยเด้อ สามี
ครับ สวัสดีครับ
เห็นสามีบ่บุ
บ่รู้
เอาไปเบิ่งให้
บ่มีกล้องหน้า
ใส่กล้องหลังพี่น้อง โอ้ย บ่เห็นเลย เห็นแต่แขนเว้ย หันหน้ามาทางพี่ เห็นแต่แขน เออ ไปนั่งหั่นละ แต่ภาพก็สิมัวๆ บ่ชัดปานใดพี่น้องจ๋า เออ ได้แล้วล่ะ เออ เห็นแล้วแหละ หน้าดำๆ เห็นบ่ทั่วบ่ถึงแนวใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เออ โอ้ย เอาขึ้นก่อน
ค่อยๆ นะ
มันจะเด้นบ่ มันจะเต้นบ่
ไว้ใจบ่ได้เลยล่ะ
เส้นสุกหลายก็บ่แซ่บ
เสียว
เอาจองเลยไหม สวนนี่ จองอยู่นี่มาสวนเลย มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้า แจ่วฮ้อนแซ่บๆ ยามแลงจ้าพี่น้องจ๋า แจ่วฮ้อนปกติบ้านนอกบ้านนาเฮาเขากะสิเอาเนื้องัวเนาะพี่น้องเนาะ เนื้องัวแจ่วเพี้ยนะพี่น้อง พัชชาบ่กินงัวเด้อจ้า บ่กินงัว พัชชาไม่กินเนื้อวัว ลูกชิ้นปลายั่วๆ ใส่ลงไปโลด
บอกแล้วค่อยๆ โอ้ย
มันเต้นบ่ ว่าสีตะมาดก็ไม่น้องจ๋า เพื่อสิได้กินนะ ปกติเขากินแจ่วฮ้อนเขาสิจุ่มๆ อันนี้บ่ ตักใส่จานกินเลย ง่ายดี เออ กวบไว้นั่นแหละ เนี่ย จะได้ง่ายเนาะ เดี๋ยวเราตักขึ้นแล้วเราก็ปิดแก๊สเอาเลยว่ะ ปกติเขาก็สิคีบแล้วก็จิ้ม
นะ ปิดมันก็บ่ฮ้อน บ่ ต้องดีไว้
ดีไว้บ่ น้ำแจ่วเราบ่ข้นปานใด เพราะว่าใส่น้ำหลาย พริกไม่ค่อยเผ็ด ขมปากขมคอพี่น้องคือสิบ่สำบายนี่แหละพี่น้องเจ้าขา ได้แล้วของค่อยค่ะ เป็นขมปากขมคอ พักผ่อนบ่เพียงพอบ่จ๊ะ มื้อนี้อยากนอนอยากนอนนะ บ่ได้นอน ฮะ
ซ่อมมาแล้วก็แล้ว สั่งร่างซ่อม
ซ่อมทองคำมานี่ แล้วละ ค่อยกินง่ายๆเลยของค่อย ตักเลยเด้อลูกชิ้น ถ้าพี่น้องเห็นนะ บอกว่าเห็นภาพรวมๆก็เอาเถอะพี่น้อง มากินผัก ผักลงอีกก่อน
เดี๋ยว โอ้ย
เนี่ย
ยังบ่แล้วเลยจะเอาลง
ให้ค่ะแท้
เจ้าของแล้วแล้วยังหมูยังบ่แล้วจะเอาลงเลยเนาะ อ้าว แต่แค่นั้นนะ
เจ้าจะกินน้ำข่อยบ่
อ้าว
ฮะ
เจ็บ
เจ้าค่อยจะกินตอนนี้เนาะ ตักน้ำซุปมัน หม้อน้ำฮ้อนเฮาอยู่ไสวะ พี่น้องจ๋ามาเด้อ มากินนำกันจ้า
จะไปเฮ็ดหยังมันฮ้อน มันบ่ฮ้อนเลย
มันอยากเค็ม <laughs> ข้าตักแจ่วใส่หลาย
ตอน
เอาน้ำฮ้อนใส่ น้ำฮ้อนต้มมาจากข้างล่างแหละพี่น้องจ๋า แจ่วฮ้อนมันต้องกินอันนี้พี่น้อง ปกติคีบขึ้นมาจากเตาฮ้อนๆ แจ่วบักเผ็ดเยอะๆ
น้ำจิ้มหมูกระทะมันเหลืออยู่นะ
ข่อยบ่มัก ไม่มัก เราเอา เพราะนี่มันคือแจ่วฮ้อน เขามักแจ่วแบบนี้แบบโบราณนะพี่น้อง เขามักแบบโบราณเลยแหละ ลูกชิ้นก็อร่อยเลย เนี่ย ไอ้ต้องคีบนะนี่ อันนี้ กินฮ้อนๆอย่างนี้ ครับ
โอ้ย สองมือมาเลย
เป็นฮ้อนๆอันนี้มีแฮงพี่น้อง ฮ้อน
แต่มันจะว่าให้นะน้ำจิ้มมันมีช้อนกลาง ไม่มีช้อนกลาง ไม่มีถ้วย
แล้วแต่ว่ารส
ตรงผู้เดียวเลย
กินเบิดจานนี้ก็คืออิ่มแล้ว จานสวดๆเลย ต้มเทื่อเดียวไปเลย แซ่บไว้
แซ่บ
ลูกชิ้นแซ่บเนาะ
แซ่บ
เพื่อนพี่น้องมากินนำเนี่ย
มาเถอะครับ ลืมฮ้องครับ
มากินแจ่วฮ้อนครับ
แจ่วมันบ่ฮ้อนครับ แต่เส้นมันฮ้อนครับ ว้าย
ลืมถ่ายปกแจ่วฮ้อนไว้ โทรศัพท์ไอ้เครื่องบ่ได้มานะ
มันก็เครื่องขาวนี่
มันถ่ายไม่ได้มัว
โทรศัพท์ในห้องเลย
แซ่บบ่อ้าย แซ่บบ่
แซ่บ
มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อเจ้าค่ะ มากินนำพัชชาเด้อ เห็นบ่บุพี่น้องจ๋า แจ่วฮ้อนนี่เส้นที่อร่อยต้องเป็นเส้นเล็กเด้อพี่น้อง
ขาดบ่ได้ก็คือน้ำ
แซ่บ เน้นกินผักหลายๆ หายัง ผักกะป่นกับหมูไปเลย ผักบุ้งเฮาเหลือในตู้เย็นหลายอยู่
เดี๋ยวเอาผัด
มันจะเหลือได้ผัดไหมล่ะ แซ่บ เอาลงมาของเขา ข้าวเอาหมูขึ้นมา ตักขึ้นหมดเลย ขอเอาแล้ว พี่น้อง สมัยเด็กน้อยเนาะ สมัยเป็นเด็กน้อยอยู่บ้านนอก ได้กินแจ่วฮ้อนนี่ อุ้ย ดีใจเด้พี่น้อง อีหลีดีใจแฮง ตะกี้บ่ได้มีหมูกระทะใดพี่น้อง อยู่บ้านนอกค่ะ บ่ได้มีหมูกระทะ มีแต่แจ่วฮ้อนนี่แหละเป็นเริ่มต้นเนาะ แจ่วฮ้อนแหละก็จั่งมากินหมูกระทะ เด็กน้อยบ้านนอกตะกี้นะพี่น้อง เพราะว่าพื้นผักนี่ก็หาเอาตามฮั้วตามสวน ผักบุ้งก็ไปเก็บตามคลอง ผักบุ้งอัน ผักบุ้งนานะพี่น้องจ๋า ผักบุ้งนา ใบโหระพา เด็กน้อยตะกี้ มื้อใดสิกินแจ่วฮ้อนแล่นหาเก็บผัก แล้วหม้อกระทะสมัยก่อนเนาะ ไอ้เกิดทัน เกิดทันเนาะ หม้อกระทะสมัยก่อนมันสิดูดนะพี่น้อง เนาะ เวลาเขาจุ่มบ่วงจุ่มหยังไปมันดูดได้
บ่รู้ บ่เคยจุ่ม
มันจะเป็นหม้อกระทะรุ่นนั้นนะพี่น้อง ถ้าเราจุ่มช้อนจุ่มหยังลงไปมันจะดูดเลย มันเป็นหม้อกระทะรุ่นนั้นแหละ ต้องเป็นจ่องนะนี่ มีด้ามพลาสติกแนวนี้มันจั่งบ่ดูด ถ้าเป็นช้อนเฮาแบบเนี้ยดูด ตะคงตะเกียบเนี่ย จุ่มลงไปดูดพี่น้อง หม้อกระทะสมัยตะกี้เนาะ อันนี้อยากกินแล้วหม้อกระทะไฟฟ้าเสียบ่ได้ซื้อก็เลยใช้กระทะทอดอีกแล้วพี่น้อง กินแบบง่ายๆ
ปิกนิก
เขาเอิ้นกระทะปิกนิกบ่ โอ้ มีแฮง เหงื่อออกมีแฮง เป็นกันแบบบ่ได้เปิดพัดลมเลยนะคะ
ผมเปิดบ่ได้
นอกจากอ้ายเอาลงแล้วตักเบิดก็จั่งเปิดได้
มันก็ต้องปิดแก๊ส
เราก็นั่งถ่าแล้วค่ะ บ่ลืมเนาะ แซ่บแซ่บแซ่บ เอาผักลงหลายอยู่บ่
เจ้าบ่
ไอ้เอาขึ้นรถ เดี๋ยวเอาลงเองผักเอา กินผักหลายๆ สิได้สวย ตัวเด็กน้อยเดี๋ยว ตัวเด็กน้อยกินผัก ไอ้เอาลง เอาขึ้นก่อนเด้อ เดี๋ยวเฮาจั่งสิเอาวันนี้ลง เอาขึ้นเลยบ่พัง
เอา แบ่งเอาไปเลย
เราจะเอาลูกชิ้นลง ลูกชิ้นนี้บอกเลยว่าอร่อยมากพี่น้องจ๋าถุงเท่าไหร่
40 บาท
ถุงละ 40 บาท ลูกชิ้นปลา อู้ อร่อยมากพี่น้อง มันเป็นลูกชิ้นปลาแบบ พ่อค้าบอกว่าเป็นลูกชิ้นปลาเกรดดีอะ
45
45 บาท ไปเอาอย่าง
เดี๋ยวรู้ จะปิดฝา
ปิดเลย เออ เอาออกมา เอาออกมา ครับ ร้อนมาก กินจนบ่ได้แนมเบิ่งกล้องเลยพี่น้องจ๋า อร่อยมาก ว้า เอาเนี่ย ลูกชิ้น เดี๋ยวเอาอันนี้ลงก่อน เอาอันเส้นลงนิดนึง แล้วค่อยปิดแล้วก็ได้ หมูเอาลงหรือยัง
ลงเลย
ลงเลย จะได้เปิดพัดลมไม่อะไรหรอก มันฮ้อน ฮ้อนแฮงแล้วพี่น้องจ๋า ตอนนี้บ่ได้เปิดพัดลมกันนะ กินกันแบบฮ้อนๆ ให้เหงื่อออกแล้วก็จั่งไปอาบน้ำพี่น้อง มื้อนี้ก็สิกินบ่สุภาพบ่เรียบร้อยก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งเป็นหวัดทั้งนั้น ว้าย ว่าจะเอาเส้นไปเอาลงล่ะ มันก็คาวเลยเฮ้ย
โอ้ย มันเป็นอย่างนี้
เอาเราว่าสิเอาเส้นอยู่เมื่อกี้นี่
บอกเอาเส้น บอกเอาหมูลงเลย
บ่ เอาเส้นขึ้นก่อนจั่งเอาลง มันก็คาวเลย ถ้าจะให้เส้นบ่สุกนี่เอาขึ้นคราวเดียว
ต้ม
ลงแล้วก็ปิดฝาแล้วก็ปิดแก๊สเลยค่ะแบบนี้
มันจะจาง
บ่ต้องกินฟ้าวพี่น้องกินหมูกระทะเอาว่ากินหมูกระทะอีกแล้วติดปากกินหมูกระทะแจ่วฮ้อนพี่น้องมันบ่ค่อยได้กินนานๆทีมันต้องได้กินเนาะจ้ะอ้ายเคยกินอยู่บ่
เอาก็กินนำกันนี่
บ่ค่อยพาเจ้ากินมันบ่
แม่น
เนี่ยปกติบ้านเขาเจ้าบ่เคยกินเด้พี่น้องผู้ข้าพาผัวกิน ทางนี้เขาก็สิเน้นกินหมูกระทะเนาะ ปิดแล้วเหรอ
กินแล้ว
มันสุกหรือยังอ่ะ
เอาเอ้ยไปทุบกันเนาะจุ่มไว้หั่นตัว
ลูกชิ้นปลาคือยืนหนึ่งมากพี่น้อง ตายทั้งน้ำหูน้ำตาทั้งขี้โพกขี้โพก ก็เหงื่อ เราจะกินหันหน้าแบบนี้ หันข้างใส่พี่น้อง ผู้ใดยายจ่อยบะ บัวกินข้าวบุเอิ้นเราเนี่ย
บ่รู้ บ่เห็นเฮาคน
ไข่เกินรส
เด็กจ่อยบ่ผัวเรา
ยายจ่อย ไม่ใช่ผัวเรานะ
เราสิได้ยิน
ได้ยิน ว่าค่อยๆเราได้ยินว่าดังเราบ่ได้ยิน ครับ เส้นข้าวขึ้นไปบดนะเนี่ย สุกหรือยังนี่ สุกแล้วเนาะ
สุกแล้วบ่สุกก็ต้มใหม่อยู่เนาะ
กินรส ขนาดเขากินเนื้อดิบเขายังกินเลย หมูดิบมันผัดบ่คือกันกับอันเนื้อดิบเด้เนาะ แม่นบ่ เขาบอกกินหมูดิบแล้วหูดับบ่ ไปเห็นอันใน YouTube เขากินตับหมูดิบนะเขากินได้ไดวะ
บ่รู้ล่ะบ่เคยกิน กินของดิบบ่เป็น ผัดกินแหนม
แซ่บพี่น้อง พี่น้องลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ บ่เชื่อผู้ข้านะว่าแซ่บอีหลีได๋ แจ่วฮ้อนน่ะคือยืนหนึ่ง มันก็อาจสิบ่ได้เลิศเลอเพอร์เฟกต์แบบหมูกระทะเนาะพี่น้องเนาะ แต่บ้านนอกอะ สมัยเป็นเด็กน้อยคือดีใจแฮงเด้ มื้อใดได้กินแจ่วฮ้อนน่ะ แจ่วก็มีแต่บักพริกผงเฮาเนาะ บักพริกผงเฮา บักนาว ชูรส น้ำปลา แล้วก็น้ำซุปเนาะ ว่าพื้นแจ่วก็ได้ เนื้อก็เป็นเนื้อหมูเนาะ เฮาใส่เนาะ ผักก็เป็นผักบุ้งจ้ะพี่น้อง แค่นี้ก็แซ่บแล้ว บ่ต้องเลิศเลอเพอร์เฟกต์ดอกพี่น้องจ๋า เป็นหวัดก็นอกนั้นพี่น้อง พี่น้องจ๋า ผู้ข้าย้านเวลามันยาวเกินไป ผู้ข้าสิอำลาพาจากก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวก็สิกินต่อกับสามีจนเบิดพู้นแหละ บ่เบิดก็เอาไว้ทอด เอาไว้ผัดมื้ออื่นหมูก็ได้เนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบอกขอบใจเด้อ เบิดสู่คู่สู่คนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมเด้อจ้า ผิดพลาดแนวใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับ
ฝากติดตามด้วยเด้อครับ บอกเลย
ฝากติดตามด้วยนะครับ